โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GoodNightZ นะครับ วันนี้แอดมินจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้นะครับแอดมินเซิร์ฟไอทางเซิร์ฟเวอร์นะครับได้อัปเดต เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับจาก เวอร์ชันเก่านะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับสำหรับตัวเกมโปรต่างๆ mod ต่างๆที่เซิร์ฟอนุญาตให้ใช้นะครับแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ดาวน์โหลดใต้ใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครจะโหลดตามมาเล่น ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวแบบ full full option เลยนะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะตอนนี้ สำหรับนี่เลยนะ ตอนแรก spawn เราทับ spawn เราเกิดก็ตรงนี้เลย วัดเลือดวัดหนองเมื่อกี้แอดรับไปแล้วเซตฟรี แต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ นี่นี่ของฟรีจะได้นี้นะ นี่เซตฟรี เมื่อกี้แอดรับไปแล้ว เมื่อกี้ขัดข้องเล็กน้อย ดูดิเซตฟรีอะแค่เซตฟรีก็โก้แล้วปะ เฮีย เล่นแต่เซตฟรีเหอะหยอก สำหรับวันนี้เดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะ อ่านกฎแล้วก็พวกคำสั่งช่วยเหลือทั่วไปต่างๆด้วยนะ ดูด้วยว่าเออสมมติว่ามีพวกคำสั่งต่างๆ แล้วก็ทับ help ดูกฎดูถ้า resource ไม่ติดหรืออะไร ก็มีคำสั่งตามนี้นะ ไปเช็คกันด้วย แล้วก็นี่แนะนำผู้เล่นใหม่ไปเองเข้ามาเลย อันนี้ เอ่อจะมีเป็นเหมือนกับ feel เหมือน museum พิพิธภัณฑ์อะบอกแบบ เออว่าอันนี้ทำอะไรได้อะไรอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ สามารถมาดูได้ที่นี่นะ โอเค มันเป็น museum ดูดิ อย่างเท่อะ โคตรเท่อะ ไป ต่อไปมาอยู่ spawn นะ เดี๋ยวรีวิว spawn คร่าวๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเซตเซตมาทีหลังเลย โอเคนะ spawn ตอนนี้ก็เหมือน feel แบบ อยู่ในค่ายค่ายโจรนะเนี่ย ค่ายโจรนะเนี่ย เสียเสียอะไรวะ เสียแป้งอะเนี่ยดูดิ ไปก๊อปเสียแป้งมาเลยเนี่ย โอเคสำหรับนี่ก็เฮ้ย อันนี้อย่าลืมกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครแบบระบบเงินนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ฝากเงินอะมันจะขึ้นแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวอีกที เดี๋ยวมาดูโซนนี้ก่อนแล้วกัน โซนกาชานะ สุ่มกาชา ก็จะมีเป็น สุ่มโล่ สุ่มพวกใบคราฟ พวกแผ่นเสียงนะ เดี๋ยวมาดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของมาก่อน เฮ้ย ใช้ตังค์สุ่ม ลืมไป นี่ อ่ะสำหรับสุ่มโล่นะ คร่าวๆประมาณนี้นะ มันก็จะมีบอกว่าใช้เงินใช้อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็สุ่มโล่นะ เศษผ้านี่ อย่าไปทิ้งนะ ไม่ใช่เกลือนะ ไปค้าเป็นของ ไปค้าเป็นเขิงได้นะ อันนี้สำหรับโซน อันนี้คร่าวๆนะ สำหรับกาชา สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวมันเช็คอินอีกทีเลยที่เนี่ย ต่อไปนะ มาดูอันนี้เลย ห้อง test damage ดูนะ เป้ง ดูดิ เป้ง เป้ง ดูดิ ไปอัพด้วย เป็นไง โคตรเฟี้ยวบอกเลย รอบนี้จัดหนักจัดเต็มเลย แอดดิมจัดให้เต็มสูบอะ ดูดิ เราจะมีบอกจุดต่างๆด้วยนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าเออหาเนี่ยเมื่อกี้เราไปสุ่มของแล้วนะ test damage ละต่อไป quest กับไป quest กันละกันทางนี้นะตามลูกศรเลย ส่วนสำหรับ quest นะมันก็จะมีตอนนี้ก็ quest ตามในเมืองนะมาแลกเป็น เอ่อเอาแอปเปิลที่แลกจากในเมืองฟาร์มซอมบี้หรือว่าเปิดกล่องต่างๆนะ มาแลกได้นี่แล้วก็แลกเป็นกล่อง กล่องฟาร์ม loot box แล้วก็ มีนี่สำหรับตีบวกตี craft item ไม่ใช่ตีบวกตี craft item เนี่ย craft item พวกนี่นะเดี๋ยวมันจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะนี่นี่ Brotherhood Brotherhood เห็นปะโคตรเฟี้ยวอะ เนี่ยก็มันจะมีของ craft ตามนี้นะ ของ craft ต่างๆอ่ะ เออมันจะ drop จาก พวกบอสไอไอไออุปกรณ์เนี่ยเราจะไปฟาร์มตามเมืองก่อนใช่ปะแล้วก็เราก็มันจะมีพวกของบอสของอะไรเนี่ย drop มาแล้วก็เราก็มาย่อยเนี่ย craft เป็น Brotherhood แต่อนาคตอะอัปเดตมาเยอะกว่านี้รอรอติดตามเลยอันนี้เพิ่งเปิดไง เอาไป เสร็จไปแล้ว อันนี้ตัวอะไรต่อนี่นี่ตัวละคร บึ้มบัมซัมโบ มีเรื่องมากมายตอนเนี้ย สำหรับใครที่ว่าเติมไปแล้วนะ แล้วก็มีรายชื่อชดเชยของนะไปติดตามด้วยนะหน้าเพจเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ด้วย ไปติดตามด้วยนะว่าใครมีชื่อชดของอะไรก็มาชดด้วยนะอย่าลืมรหัสกันด้วย ไปไปไปเอาของชดกันด้วยนะสำหรับโปรหนึ่ง อ่ะไปโซนต่อไปเลยโซนคลังเก็บของนะ นี่ คลังเก็บของนะแต่จริงๆอ่ะมันจะไม่เต็มนะมันจะเป็นของยศตรงนี้มันจะมันจะเป็นสีแดงๆนะอันนี้ไอแอดมี โอ พี ไง ก็เลยแบบปลดล็อกแต่นี่ที่จริงมันจะมีของ Supreme ของยศต่างๆของ heroic ของอะไรต่างๆนะเต็มไปหมดเลย นี่นะกุญแจปลดล็อกก็ craft ได้ตามนี้เลย ตามนี้เลย ต่อไปก็ฝากถอนเงินนะ นี่เบ้ง สมมติเราจะฝากปุ๊บกด นี่ฝากเงินเอาฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม โคตรเฟี้ยว ฝากตังค์นะถ้าเกิดว่าเราไม่ฝากเงินนะระวังตายของตกนะเนี่ยมันจะมีเตือนนะ ตามนี้นะ คร่าวๆ spawn ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจุด warp ไปเดี๋ยวไป warp ลงเมืองดีกว่า อ๋ออีกอย่างนี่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 เมื่อกี้มาโซนสุ่มของลืมพามาดูนี่ มีเสียงนะ แผ่นเสียง ไอ สามารถไอสุ่มกาชา สองพัน นะ สามารถมาแลกแผ่นเสียง เหรียญกาชาพวกนี้ได้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูของนี่ก่อนเลยแล้วกัน ของรีวิวเลยแล้วกัน สำหรับโปรโมชั่นแรกนะ ตอนนี้นะ ก็จะเป็น ส่วนของเซตแร legend นี่ ต่างๆนะ ตอนนี้ระบบใหม่ เราไม่ต้องแบบกด E ลากนู่นลากนี่กด shift ไม่ต้อง กดคลิกขวาใส่เลย อันนี้เซตแรนะ ฮึบ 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 นี่นี่นี่มันจะมีเป็นปืนซิก ซิก ไอ เอ็ม ไอ นะ ตอนนี้เป็นปืนกลระดับ Legendary ส่วนเซตก็มี K พวก K ไนท์ Gorilla นะ เป็นเซตแร แล้วก็เซตตอนนี้ก็ K ตายนะ Legend เดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อน แล้วก็ Heavy นะ นี่ โคตรเท่ ดูดิ แล้วก็สำหรับกระเป๋านะ เฮ้ยเฮียกดผิด กระเป๋านะตอนนี้อัปเดตมาใหม่เป็นกดใส่กระเป๋า และช่องตรงนี้จะปลดล็อกดูนะ เบ้ง นะ ปลดไปสามช่อง กระเป๋าเล็กนะ small backpack แล้วเรากระเป๋าดำนะ กระเป๋าดำ กระเป๋ากลาง เฮ้ย จะปลดล็อกไปทั้งหมดกี่ช่องวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องกระเป๋าดำ อย่าลืมนะ ไปไป ไปคราฟไปฟาร์มมีกันนะ มีกันนะให้ลืมนะ เท่นะดูดิ เออ ปลดล็อกของนะ อิ่มแล้วนะเอาส่วนกระเป๋าใหญ่ ดูดิ เป้ง ปลดล็อกหมดทุกช่อง เป็นไง โคตรเฟี้ยว สมจริงเกิน แล้วก็มีในส่วนของระบบเสียงนะ ตอนนี้ระบบเสียง จะมีเสียงสยาม เสียงแอนนา เสียงนาคอม เสียงมารีสวยมากนะ ตอนนี้เดี๋ยว รอติดตามว่าเสียงนี้ตอนนี้ น่าจะเติม เติมหมดเลย แล้วก็มีให้ซื้อ ซื้อใช้เงินในเกม ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเสียงยังไง เดี๋ยวรอดูในเซิร์ฟแล้วกัน โอเค เอ่อ มีเสียงนี่นะ สยาม แอนนา นาคอม มารีสวยมาก ดูดิ มีแต่เสียงเฟี้ยวๆอ่ะ อ่ะ กดใช้ไปก่อนเลย อันดับแรก เสียงนาคอม เท่จัด แล้วก็มีปืนไอ้นี่นะ ลืมบอก วี เอส Ultra เนี่ย โคตรเท่ดูดิ เฟี้ยว ไม่รู้จะเฟี้ยวยังไงวะ เดี๋ยวเราพาลงเมืองกันดีกว่า ลูโล อ๋อ แล้วนี่ด้วย ระบบตัวละคร ระบบตัวละคร มาวิน มาแวะ อืม กดใส่แล้ว ดูดิ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะ ช่องล่างนะ ถ้าใครมีตัวละครอะ ส่วนตัวละครมาวินนะ มันจะบวก รี รี รีเลือดไว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ปั๊มยาโลด เดี๋ยวต้องไปโลด ต้องไปเล่น แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ยศ ยศนี่จะมาจากการเติมสะสมหรือว่าอะไรต่างๆ บางทีอาจจะมีกิจกรรมนะ ไม่แน่อนาคต แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเติมสะสมนะ อันนี้แอดมีอยู่แล้วนะ ฮิรุอิ ครับ อ๋อ มียศสูงกว่าอยู่แล้วตอนนี้ อันนี้ drop จากบอสนะ แล้วก็เศษยานี่ พวกเหรียญกาชาใบคราฟ พวกนี้นะเป็นอุปกรณ์แบบ อุปกรณ์ เอ่อ เป็นชิ้นส่วนเป็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี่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 เดี๋ยวให้ดู บันเดิลฮูด บันเดิลฮูด รู้จักเมา เนี่ย สมัยสงครามโลกวอซีอะ เด็กวอซีรู้จักกันหมดอะ ดูดิ โคตรเท่ยัดเข้ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะ ระบบนี่ status เช็ค status ปุ๊บ กดตรงนี้ ปุ๊บ อันนี้ก็เป็น player status นะ ตอนนี้แอดก็มี มันจะบอก rank บอกเงินในตัวเงินในธนาคาร บอกตัวละครต่างๆนะ อี เอ็กซ์ พี พวกดาว ตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ มันก็จะโชว์ status เฮียกดยากว่ะ แล้วก็ status แล้วก็มี skill ด้วย อันนี้ของของผู้เล่นใหม่จะมาจะไม่มี skill นะ ต้องไปทำ quest ปลดล็อก skill ต่างๆนะ ส่วนอันนี้แอด แอดไป ไปหลังไมค์มาแน่นเปี้ยมาเลยอะ แล้วก็ มีดาวนะ ระบบดาว เช่าดาวนะ ดาวนี้เดี๋ยว มันจะมีเนี่ย เห็นปะ ถ้าใครมีดาวมันจะลดราคาไป สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรคุ้ม ใครมีต้องมีแล้วปะ เอาจริง ระบบเช่าดาวแล้วก็ฟาร์มผีนะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดู ระบบดาวดูก่อน มีอะไรลืมลืมแล้วเปล่าที่สปาว โอเค มาละ โอเคครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวแอดจะพาไปลงเมืองกันเลยนะ ไป เดี๋ยวพาไปลงเมืองเลย ไปดูนะ ตอนนี้ระบบเมือง มี มีนะต่างๆ ตอนนี้เมืองที่จะมีของเราตอนนี้นะ มี Airport นอร่า Rocky Smallville แล้วก็ Clearview นะ ส่วน safe zone จะเป็น safe zone หนึ่ง safe zone สอง อย่าลืมไป ลงนัว safe zone safe zone ละ แล้วก็ห้องหนึ่งหนึ่ง อันนี้โคตรเฟี้ยวดูนะ เดี๋ยวพาไปห้องหนึ่งหนึ่งก่อน ดูดิ โคตรเฟี้ยว ชิดไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู safe zone หรอกันละสัก safe safe หนึ่ง safe หนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูความเฟี้ยวแล้วกัน spoil นิดนึง เฮ้บ ดูดิ แล้วไม่นัวได้ไง คิดดู โอ้โคตรเท่อะ แล้วอีกอย่างนะครับ เซิร์ฟเราตอนนี้ map ต่างๆ safe zone ต่างๆ มันเดินสามารถเดินเชื่อมกันได้นะ สามารถเดินฟาร์มตาม map ตามถนนต่างๆได้เลยนะ สำหรับตอนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ฟาร์มต่างๆในเมืองอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมต้องต้องรอติดตามนะ เดี๋ยวเราลงไป airport ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าเกิดมีดาวนะไอ้ข้อข้อดีเลย warp มันจะลด นี่ดูดิ จาก สองพัน ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ลงเลยแล้วกัน เบ้ง เฮ้ยมันสุ่มเกิดนะ สุ่มเกิดรอบๆเมืองนะ ของเมืองนั้นๆนะ นี่ แต่ละเมืองมันก็เกิดแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะ แอดพาเลย พาไปดูก่อนเลยนะแรก เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มกงฟาร์มกล่องก่อนแล้วกัน ดูนะกล่อง นี่นะ อันนี้กล่องธรรมดานะ กล่องธรรมดามันก็ drop พวกของโครงของ craft พวกกระสุน พวกกระสุนอย่างนี้ต้องต้องเอาไป craft ก่อนนะ ไป craft ที่ spawn แล้วก็นี่กล่องนี้มัน drop เป็นพวกเซตพวกปืนนะ มันก็ drop เป็นวัตวัตถุดิบวัตถุดิบอะไรอะในการฟาร์มอะนี่ เฟี้ยวปะ Brotherhood อะตีผีทีเดียวตายเข้าหัว แถมดูดูนะ มันจะบวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บวกเงินเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เออ ดาวโคตรเฟี้ยวดูดิ เอาไว้เนี่ย อันนี้อันเดียวอะไปฟาร์มหานะ แล้วก็วิ่งไล่หวดบอสอะคิดดูโคตรเฟี้ยว ดูดิ เดี๋ยวเปิดกล่องโชว์กันแล้วกัน นี่นะ ดูดิ แป๊บเดียวกระเป๋ามันมันอาจจะเต็มนะ มันเต็มไวนะ แนะแนะนำว่าว่าให้หากระเป๋าไว้ฟาร์มกันนะ สำคัญอยู่นะสำหรับแอดนี่เห็นเลยได้มีด legend มาละ ดูดิ ฟาร์มไม่นานนะแป๊บเดียวเอง นี่ ดูดิ ได้ซีแม็กมาด้วย ได้มีดมาด้วย ดูดิ โคตรเท่อะดูดิ เชี่ย เห็นมีดก็กรี๊ดแล้วอะ แต่แอดจะพาไปดูบอสต่อเลยนะ สำหรับที่เมือง airport นะ บอสมันจะมีอยู่สองตัวนะ อันนี้ spoil แค่เมือง airport ก่อนนะ เมืองอื่นเดี๋ยว เดี๋ยวเซิร์ฟเปิดยังไง ไปหาหาหาเหลาหาบอสกันเลยเด้อ แต่ตอนนี้ บอสอยู่ใส เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หาที่ยิงบอสนะ อย่างนี้ไม่ไหวจริง เฮ้ย ปิดซอยแล้วปิดซอย มาดิ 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 อ๋อ อีกอย่างนะครับ เวลายิงบอสนะ ให้ระยะไม่เกินสิบห้าบล็อกนะ ไม่นั้น damage มันไม่เข้านะ เฮ้ย อ่ะ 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 เกือบล่วงนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ นี่นะ เดี๋ยวแอดจะยิงบอสให้ดูนะว่ามัน drop อะไรอะ รอแป๊บแล้วกัน โอ้โห บอสมันถึกนิดนึงนะ แต่แอดว่ามันต้องเลือกอยู่กับปืนด้วยนะ ถ้าเอาปืนกลมันจะไวกว่านี้นะ อันนี้แอดทะลึ่งบ้องเอา snipe มายิงไง ดูดิ โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอสแม่งเป็น hyper วะเนี่ย ไอ้เหี้ยวิ่งไม่หยุดเลย จะล่วงละ เฮ้ย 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 ล่วง นั่นแหละ เฮ้บ มาเก็บของ นี่นะ จะ drop เป็นพวก อันนี้เราเอามานะ เป็นพวก เอ่อ ใบล่าข้าวหัว พวกอะไรต่างๆนะ ไป ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์การ เอ๊ะ การ craft ต่างๆนะ แนะนำให้มาฟาร์มกันนะ เฮ้ย โดนแล้ว โอเค แนะนำให้ฟาร์มกันนะ แล้วก็อีกอย่างนะเมืองเนี้ย พูดดังไม่ได้นะ ในเมืองเนี้ย แอดอะแอบ แอบ แอดดีมมา แบบมาบอกน้องๆหนูๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วกัน แอบพามาบอกกล่องลับกล่องแดง คือกล่องมันจะมีอยู่ประมาณสี่ สี่แบบนะ ตอนนี้มีกล่องธรรมดา กล่องฟ้า กล่องเหลือง แล้วก็กล่องแดงนะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูกล่องเหลืองแล้วก็กล่องแดงมีอยู่ที่นี่ มีบอสอยู่ด้วยนะข้างหลังเนี่ยระวังนะ ตรงนี้อันตรายมาก แต่เราห้ามไปบอกแอดดีมนะว่าแอดบอก บอกว่าวิ่งหาเจอแล้วกัน โอเค นี่นะ สำหรับหน้าตากล่องเหลือง ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวกดเปิดให้ดูเลย เป้ง drop ซิก drop พวกของนะ กล่องเหลืองก็คือ drop ของดีอยู่นะ นี่นี่ดูดิ ที่นี่ drop อย่างเยอะเลยนะ ไม่ค่อยบอกใครนะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะ drop ของดีอยู่นะ แต่ก็ดีไม่เท่ากล่องแดง ฮึบ ฮึบ ไอ้ โอเค ถึงละ เมื่อกี้ถึงละ กล่องแดงไม่เกิด กล่องแดงมันจะเกิดตรงนี้นะ ที่จริงอะจำไว้นะ จุดเนี้ย กล่องแดงมันไม่เกิด โอเคนะ หลังจากที่แอดได้ มารอ เพื่อให้กล่องแดงเกิดนะ ตอนเนี้ย เพราะเมื่อกี้กล่องแดงไม่เกิดตอนนี้เดี๋ยว แอดจะมาให้ดูนะ กล่องแดงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้นะ หายากนะ แล้วก็ drop ของดีที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสำหรับสายฟาร์มนะ เอ่อ เดี๋ยวแอดจะเพิ่งดูนะ เป้ง ดูดิ drop ของอย่างดีอะ drop เงินอย่างเยอะดูดิ drop พวกของดูดิ พวกรีจงรีเจน พวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อย่าลืมไปฟาร์มกันนะ มันมี drop ของดีมากนะ สำหรับแอดมิน แอดมินคิดว่าแนะนำให้มาฟาร์มกันเยอะๆนะครับ สำหรับพวกกล่องดงกล่องแดง มันจะมีทุกเมืองนะ ให้ไปหาแอดจะมา spoil เมืองนี้เมืองเดียวนะ แต่สำคัญจะไปบอกแอดดีมนะ แล้วก็อีกอย่างนะ อันนี้เลย สำหรับสายฟรีเลยนะ สายฟรีหรือสายฟาร์มนะ แอดแนะนำเลยนะ อันนี้นะ เป็นไอเทมกระปุก จี เอ็น ซี นะ นี่นะ สามารถสะสมครบ สิบ ชิ้นนะ มาแลก ห้าวอลได้ที่แอดมินเลยนะ คือมัน มัน drop drop แบบ drop ง่ายมากอะเราเปิดเรื่อยๆ แป๊บนึงก็ drop อะ drop มัน drop ไม่ยากเลยนะ แอดแนะนำให้ไปฟาร์มกันนะครับ สำหรับนี้นะ แค่สิบ สิบชิ้นนะ เอาวันวันนึงอย่างต่ำๆแล้ว ฟาร์มวันนึงสักชั่วโมง ชั่วโมงนึงประมาณสักสิบยี่สิบชิ้นนะสิบวอลละ คิดดูแป๊บเดียว อันนี้เหมือนแบบหารายได้เสริมเล่นเกมไปด้วยได้ตังค์ไปด้วยนะ มัน drop ไม่ยากนะสำหรับแอดว่านะ แบบ rate ออกง่ายมากนะช่วงเนี้ย โอเค สำหรับในเมืองก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เออมีนี่ด้วย ระบบเสียงนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 เรียกเรียกนี่ก่อน test ระบบเสียงให้ หนึ่ง แล้ว โอเคนะ วันเดี๋ยวมาอยู่ที่รีวิวเสียงกันเลยนะ ตอนนี้นะ เอ่อคำสั่งเสียงนะ ตอนนี้จะมีคำ จะมีคำสั่ง sound จี เอ็น ซี นะ สำหรับ เสียงตอนนี้นะ เสียงทางเซิร์ฟนะ ให้มาเป็นเสียงค่าเริ่มต้นนะ แล้วก็จะมีคำสั่ง การเปิดปิดใช้งานเสียงตรงนี้นะ สำหรับใครที่เออรำคาญเสียงอะไรหรือว่ารำคาญ รูปภาพอะไรต่างๆ ที่จากเอฟเฟกต์เสียงให้ปิดตรงนี้นะ ปิดการใช้งานตรงนี้ โอเค ส่วนตอนนี้เราจะมารีวิวเสียงเริ่มต้นนะ โดยการกดเปิดใช้งานเลยนะ ถ้าอันไหนที่เรายังไม่มีมันจะกากบาทอย่างนี้นะ เห็นปะอันนี้คือเราใช้ได้แต่เราปิดไว้อยู่เป็นสีแดง โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด เป้ง โอเค เปิดแล้วนะ เดี๋ยวจะมาลองดูเสียง default เริ่มต้นให้ดูนะ เดี๋ยวนะ นี่ จะขึ้นอย่างนี้นะ นี่ขึ้นเป็นเอฟเฟกต์ของค่าเริ่มต้นอย่างนี้นะ ส่วน แต่แอดจะมารีวิวตอนนี้นะ เสียงในเซิร์ฟก็มีประมาณนี้นะ นี่ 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 ตอนนี้นะ เดี๋ยวแอดจะมารีวิวเสียงนี้ให้ดูนะ เพิ่ม อันดับแรกกดไปแล้วนะ แล้วก็ เหมือนเดิม Sound จี เอ็น ซี แล้วเราก็ติ๊กใช้งานนี่ เสียงที่เราจะใช้ใช่ไหมแอดจะใช้เสียงนี้ นี่ เปลี่ยนเสียงแล้วนะ เห็นไหมมันมันบอกว่าเลือกเสียงข้ามมาเลย มาลองให้ดูนะ เพิ่ม
ควาย
เป็นไง ไอ้ควาย อีกสักตัวกัน สามคิว
ดังๆหน่อยสาม
เฮ้ เป็นไง โคตรเฟี้ยว เออแถมให้อีกตัวกัน เฮ้บ เฮ้บ
เหมือนเก่งอ่ะ
เป็นไง โคตรเท่ เสียงตอนนี้นะ สำหรับเสียงตอนนี้นะ มีให้ซื้อและมีให้เติมนะ ใน อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ สำหรับใครที่ สนใจหรือเล่น เดี๋ยวจะทิ้ง เอ่อ ไอ พี เซิร์ฟ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะ สำหรับแบบ เดี๋ยวจะอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆทางเซิร์ฟ จี เอ็น ซี ไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้เจอกันครับ